สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับแม่หน่อยกำลังแต่งไข่นะครับใกล้จะได้เห่แล้วอันนี้คือไข่อ้อนะครับ
อันนี้ไข่อ้อรถแห่
เมน
อัน
มีบุหรี่มีแป้ง มีเหล้าขาว มีดอกไม้
เงิน
มีธูปนะครับ อันนี้คือ บ่รู้ภาคอื่นเฮ็ดคือกันบ่แต่ว่าภาคอีสานก็ประมาณนี้
แต่ว่าเมื่อวานของอันหนังคนละแบบเลย
อืม
เมื่อวานหนูทำไปให้ที่หนังเขาเอาคนละแบบ
เตรียมขบวนแล้วครับ ตั้งขบวนเราจะไปทอดผ้าป่าที่วัดหนองคู นะครับ เอาแบงค์รถจอดสิ โอ้โหพลังใบไหม คักใช่ปะ เห อินดี้ออดิโอนะครับ
มาดูผู้บ่าวรถเทไง
ผู้บ่าวจังไดมีแต่ผู้สาวนี่ไหม
เอาเอา นี่มาแล้วพอนนท์รีบเดินมาเลยอ่ะ
แม่นบ่ไม่ได้ถึงบ่
เอ้ยเท่แท้ อันนี้แบบนี้น่ารักดีเนาะ
หาด่วน
อืม
เอิ้นค่ะ มันบอกมือเต่านี่ค่ะ แม่นอันอิงโทรไปแล้วก็ ด่วนมือด่วน ว่าแต่แม่นบ่ได้มันก็ออกไปก่อนน่ะโทรไปหาเราบ่รับ
อ๋อพวกนี้มันเป็นเพราะพวกนี้มันเป็นไฟเบอร์เนาะมันก็เลย
เรา เราว่าเรามาเรา
ใช่
มันก็เลยไม่หนักเท่าไหร่
เชิญเชิญเราว่า เราสิออกไปแล้วเราว่า
ถ้าเป็นเหล็กนี่ไม่ได้เลยนะ
แต่ก็เป็นโครงเหล็กเหมือนกับเดิมเด้ข้างใน นะก็ยิ้มมวนซืนหัวเซียวนะครับ
งานฉลองงานใหญ่พี่นนท์
แต่ว่าอุ๋งอิงให้พักเนาะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้นอนเดี๋ยวมื้อแลงได้ไปงาน อุ๋งอิงไม่ได้ไปแห่ด้วยนะครับ หนังมันพอแล้ว
เห็นเมื่อกี้อยู่
แต่ว่าต้องพักผ่อน
ตาลอยๆ อันนี้เขาเปิดหรือเขาร้องวะเปิดแผ่น
เปิด
เอ้า
โอ้
กินแต่น้ำโคกบ่เคยกินน้ำเปล่าจักเที่ย เป๊ปซี่อย่างเดียว
เขาบ่ให้กินมันดำ
บ่ทันแล้ว
ให้กินสไปซ์เออถูก
เออ
แดง
ต้อง
นี่มานี่ก่อนเขาบอกว่า
ให้พี่พีทหอมแก้มหน่อย ทำไมไม่เห็นหอมสักทีเนี่ยทีผู้ชายคนอื่นหอมดีดี
ว้ายหนูกลัว โอ้ยหนูกลัวมัน
<laughs>
แดงไปรอ เออ นั่น เขาบอกตอนเขามีแฟนน่ะเขาจะเก็บเงินแต่งงาน <laughs> ตอนมีแฟนก็ทำงานแบบอุ้ยหามรุ่งหามครับ
เออ
โอ้ยรถไปจอด
นั่นเดี๋ยวนี้ทะเบียนแล้วบัดนี้ไปหน่อย <laughs> เฮ้ยดูเออพาข่อยเบิ่งเลยดีไหม
แม่
ทะเบียนอยู่ข้างในเป็นตัวนี้โอ้เลขงามเด้แหละ
เก้าสองห้าสอง
เขาห้ามพูดเลข
เป็นแนวทางบ่ครับ
เป็นแนวทาง
อ่าพร้อมค่ะ
เอามือเฮ็ดบุญมักออกน้ำเด้บ่อันนั้นกับอันนี้อันนี้กับอันนั้น
มาแล้วอ้อ
เอาบ่แน่เด้อาจจะเป็นขั้นดำก็ได้ครับ
อืม
เด็กงามพร้อมเด็กเรียบพร้อม
มักออกเด้ทะเบียนรถเฮียมาเฮียพระป่าบ้านอุ๋งอิ๋งอะ
เก้าสองหน้าสุด
โอ้ยพ่อรถ
รถมาครับ
แต่ว่าว่าเป็นเป็นเป็นบ้าวอีสานผู้เดียว เป็นบ้าวอีสานผู้เดียว แต่ว่าอีสานนี่บ่รอด
โอ้เสียเพิ่นซื้อมาตลาดไหนเนาะคืองามแท้
เสียไม่น้อยครับ
โอ้
เสื้อยืด
เออไอทีเสื้อยืดเอ
เสื้อยืดครับโอ้ยเรื่องเอาไม่บ่เอารี่ไหมรี่ไหม
อ เออ
ไอไอที่เสื้อ
โอ้เสียมันได้มาแต่ไสเนาะคืองามแท้เนาะร้านใดเนี่ย
ไอที่เสื้อยืดครับ
โบ้ยเจ้าจังซี่ไปเนาะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นฟรีใส่อย่างเดียวใส่ฟรีพร้อม <laughs> มีไฟใส่ใส่ฟรีก็ฟรีใส่ดิ โอ้
ครับไอทีเสื้อยืด้
โอ ได้จากไอทีเสื้อยืด
ไอทีเสื้อยืดครับ
เอ้ย จวดมาแล้วบัดนี้อ้าวฟอนพี่น้องฟอน ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย <laughs> โอ้ย จวดไหมหน่อยจวด <laughs> โอ้ มีหลากสี ฮะ เออ
วันนี้จะไปเป็นผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยเลยนี่
เอาทำไมไม่เต้นแมนแมน
ทำไมอันนี้หัวเราะล่ะ หัวเราะไม่มีเต้นได้ไงเนี่ย
แต่ละคนแข่งแย่งไรวะล่ะ เอาผู้ใดได้รับชมคลิปนี้ก็ให้ได้บุญได้กุศลนำกันครับกับครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงนะครับ ไปรถเลย อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ